สวัสดีครับ อยู่กับ bank sivakorn นะครับ ก็วันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนไปกินส้มตำนะครับ ซึ่งเราคิดว่าส้มตำเนี่ยเป็นอะไรที่กินง่ายมาก แล้วก็ เราว่ามันอยู่คู่กับคนไทยมานานมากแล้วอ่ะคือแบบ สมมุติกลางวันกินนึกอะไรไม่ออกก็กินส้มตำไหมตอนเย็นกินส้มตำไหมแชร์กันได้เนาะเป็นอาหารที่ถูกปากคนไทยนะครับ รสชาติเอยอาหารที่มันจะกินคู่กับส้มตำอีกเนาะ ทั้ง อะไรอ่ะ หมูแดดเดียวคอหมูย่าง น้ำตกหมูลาบ เป็ดอย่างเงี้ยอ่ะเราว่ามันกินได้แล้วก็แชร์กับคนอื่นได้แต่ว่าวันเนี้ย เรามาคนเดียว เราจะพาทุกคนไปกินร้านส้มตำที่ เอาจริงๆนะ ถ้าไม่มีคนบอกเราเราก็ไม่รู้ว่ามันมีร้านส้มตำที่อร่อย อยู่แถวๆนี้จริงๆเว้ยคือวันนี้ที่เราพามานะครับจะเป็นร้านส้มตำที่อยู่ตรงวิภาวดีรังสิต 35 นะครับเป็นร้านที่อยู่ในแบบ มันเป็นโซนๆหมู่บ้านอ่ะแล้วตอนนี้เราถึงแล้ว เดี๋ยวเราพาไปดูว่ามันจะเป็นประมาณไหน คือเราไม่ได้เป็นคนกินเผ็ดมากใช่ไหมเราก็จะสั่งแบบตำไทยอะไรเงี้ย แต่ว่าที่มันเด็ดก็คือ หมูแดดเดียว มันแบบมันดีมาก น้ำตกหมูก็ดีสำหรับคนที่ชอบกินมันๆอย่างเรานะ รอบที่แล้วที่เรามาเราสั่งหมูแดดเดียวกินไป3 จานอะ คือแบบเยอะมากแล้วคืออิ่มมากในราคาที่แบบกันเอง เพราะว่า มันไม่ได้ขึ้นห้าง แต่ว่า รสชาติอะ พูดตามตรง ก็ดีกว่าร้านในห้างหลายๆร้าน นี่นะครับทุกคนตอนนี้เราลงจากรถเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปดูร้านกันนะครับ ซึ่ง
นี่นะครับ
ชื่อร้านนกน้อยส้มตำนะครับทุกคน ในร้านมันจะประมาณนี้นะครับ
นี่มีตำไทยใช่ไหมครับตำปูตำซั่วตำหมูยอ หมูแดดเดียวทอดอันนี้เด็ด อาหารเหนือก็มีเพราะว่า เขาเป็นคนเหนือ แฟนเขาเป็นคนเหนือ
ตอนนี้ก็ระหว่างรออาหารนะครับ ที่เราสั่งไปเราจะมีสั่งตำไทยใส่ประกอบ หมูแดดเดียว แล้วก็ลาบเป็ดนะครับ ซึ่งเราบอกเขาได้นะว่าเอาเผ็ดหรือไม่เอาเผ็ด ระหว่างรอนะครับ อันนี้จะเป็นบรรยากาศภายในร้านเนาะ สวยงาม มาถึงเรา ไม่มีคนเลยวันนี้เราก็ถอดหน้ากากกัน เธอตอนนี้อาหารมา2อย่างเว้ย เราคือหิวมากเดี๋ยวให้ดู ตำไทยใส่ปลากรอบนะครับ ดีมาก แล้วก็อีกอันหนึ่ง นำเหนอหมูแดดเดียวทอด
เห็นความจุยซี่นี่ไหมอ่ะ มันดีมากเว้ย ดูดิ Oh my god อืมร้อน อร่อยมาก
โอเค
อร่อย
ดูความจุยซี่ของมัน อร่อยครับ อย่างสุดท้ายมานะครับเป็นลาบเป็ด มันไม่ได้เป็นเป็ดสับแบบ ขนาดนั้นนะแต่มันเป็นชิ้นๆนะ อันนี้เราไม่เคยกินกันเดี๋ยวเราลองกิน ลาบเป็ดมันต้องใช้นี้จริงๆใช้ช้อน อ่ะทุกคน แล้วก็นี่จ้ะ เวลามากินส้มตำใช่ไหมอะไรที่มันเผ็ดๆเราก็ต้องกินกับ งานดำ เข้าได้นะครับสับปะรด
โดนได้ใจจริงๆ
เอาล่ะเรา กินอิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ทั้งหมด239 บาท จะบอกว่าอร่อยมากอิ่มมาก แน่นอนหมดเลยดูดิ นั่นแหละครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจบคลิปที่เท่านี้ ส่วนถ้าใครจะมาลองกินตามนะครับ เดี๋ยวเราแปะชื่อร้านไว้ให้ แล้วก็เดี๋ยวเราแชร์ location ให้ใน description box นะครับ ก็ไปลองดูกันสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊งติ๊งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย